Öljy on vähän kuumaa.
มาดม ตอนนี้กำลังทำ จรวโดงนะคะ เป็นน้ำพริกของทางบุรีรัมย์สุรินทร์เขตแถวนี้นะคะ เราก็คั่วพริก กระเทียมอะไรเงี้ยให้มันสุกก่อนเนาะ น้ำพริกกะทินั่นแหละนะคะ นี่ คั่วให้มันสุกแล้วเอาไปตำ อุ้ย เดี๋ยวเราไปเก็บมะเขือพวงนะคะ นี่ก็คือ หาได้ตามบ้านนี่แหละ พืชผักอะไรเงี้ย <laughs> ก็เก็บตามบ้านนะฮะ อุ้ย เอา นี่ มะเขือเปราะ มะเขือพรวง เอาแตกเลย นี่มาดูต้นนี้นะคะ คือติดบ้านเลย เก็บไป ว่าเอาไว้ก็ไม่มีใครกินอ่ะ เราก็เอาไปทำน้ำพริก เอา ของกินเต็มบ้าน มาใส่ แค่นี้แหละ นี่ให้ดูมะเขือฝั่งนี้เยอะมากกำลังขึ้นนะคะ แล้วนี่ก็เป็น ต้นฝรั่งดอกเต็มเลย นี่เดี๋ยวจะให้ดู ฝั่งนี้ ดูนะจ๊ะ ดกเต็มต้นเลยจ้า นี่ เราเก็บมาแล้วก็เอามาคั่วให้สุกนะคะ นี่ คั่วให้มันสุก นี่นะคะ พอเราทำพวกพริกอะไรเสร็จแล้วเราก็เอามาตำนะคะ เพื่อนๆ เอามาตำให้มันละเอียดเลยนะคะ แล้วก็ปลาทูเนาะก็ใส่เข้าไปให้มันละเอียดเลยนะจ๊ะ ตำเข้าไป นี่นะคะ เราตำไปแบบนี้เนาะ ให้มันละเอียดนะ แต่มิชอบแบบไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละแบบหยาบๆหน่อยนะ ก็แล้วแต่คนนะ ตอนนี้ใส่ กะทิไปแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะทำกะทิเองก็ มันค่อนข้างใช้เวลาเนาะก็เลย ซื้อมาสำเร็จรูป รอให้มันอันนี้แป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็จะใส่พริกที่เราตำลงไปอ่ะ ตอนนี้ใส่ พริกกับเนื้อปลาลงไปแล้วนะคะ ก็รอให้มันสุกเนาะ แล้วเราก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ มันก็จะ คนไปแบบเนี้ย แล้วก็จะใส่กะทิลงไปอีก หรือว่าใครจะตำให้มันละเอียดกว่านี้ก็ได้นะคะแต่เรา ไม่ชอบแบบละเอียดมากอะ จะได้กินไปมันมี ต่อนมีอะไรบ้างงี้เนาะ ได้น้องหมามาใหม่นะคะนู่น จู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 ชื่ออะไรไม่รู้ น้ำพริกกะทิ มันก็จะใส่กะทิลงไปอีกแล้วก็จะปรุงรสพวกชูรสน้ำปลา ปลาร้าอะไรก็ใส่ลงไปนะคะตามใจชอบ ปรุงเครื่องเสร็จแล้วนะคะก็ใส่ ลงไปเลย ไฟแรงไปหน่อย
น่าคือไร
โดกตัวอ้อยเกิดว่า
ไอ้ไล่แย่ลัง ไม่ กี่
เสร็จแล้ว มอมหอบายหนึ่งเนี่ยแม่ ทัดนินทานแม่มาลวกมาติดพอร้อยปะไหน มาบุกสวนใหญ่แล้ว มาเก็บผัก อุ้ย ผักสดๆจะเอาไปกินคู่กับน้ำพริก กะทิอ่ะนี่ ไปหมดนี่แหละเพราะว่าไม่มีคนกิน ดูสวนยาย ต้นหอมอะไรเยอะแยะเลย มะม่วงก็เต็มต้นเลยโว้ย กินไม่หมด <laughs>
Se on kaikki yhdessä laittaa video.
ตอนนี้กำลังจะกินข้าวนะคะกับพ่อและแม่เนาะอันนี้เป็นกับน้ำพริกกะทิ
ดูจานหมูปื๊ดดู
ช้อนกลางมันจะดิ่งแต่ช้อนกลาง แต่โหบตรงกี้ไม่ดักได
<laughs> อันนี้กินกับพ่อ <laughs> พ่อหิวแล้วกินเลย นี่นะคะ
ช้อนกลางด้วย
มาเด้อจ้ามากินข้าว มีกับเป็นตากล้อง นี่
ละอ้อพอไปแล้ว
มาลวกปักแบน ไปนะบอก
อันนู้นอันนู้น
อืม
ตัวหางชิลวหางละอ้อกันนู้นอย่างนี้ดักเลยคือ
อยู่ติวด้วย ใหญ่มาก
โอ้เหรอขนุนหัวไป
ใหญ่ ได้จะได้ ยาหนักแบงมาลวกเลยนะ
รังกิเธอเนี่ยโอ้ยโหแล้วโอ้ยนุ่นกินข้าวเลย กินข้าวเลย
แต่พอดับติดตราค่ะ
ละมัว
ดับดิ
แต่เมื่อกี้ชอบได้ทางมือเหรอกนุนในข้างในกี่สีช้อน อีดะช้อนกลาง ไอ้น้องโอ้ยสังมาตะเคียนของเขา ไม่เลยคุยในจำเลยเอ็งเมียนวัฒนากูจะบ้านนี่ไม่อยู่เลยกูยังจิ้ล เฮ้ย
มีกับ
อีแก ส่งไอ้ละส่ง เออ จุดมจะไงแต่หานุจูได้หามัน
ยังได้ต้อง เอ้ยนะบอก
กรอง
เต็กดูโอ้ย
กรองหนึ่งอ่ะ หนึ่งเอ้ยนะปืนละ
อืม มานู้นเหรอ
ดูดาตุไตร
มาเอ้ยโมโหโมกันนู่นเหรอหามือ
กินปีนี้เนี่ยเนาะ
โอ้กรอบกรอบเลย
อีกปรินี่หนึ่งตรีน9 โมง
อ๋อ แม่ต้องไปไอ้น่ะโอน
เรียน9 โมง ก็กี่เรียนใบไงเนาะ เรียน3 วันน่ะ
อืม
ยกกันเลยกินหกบาทจ้ะ
ยุกเนาะ
นี่เป็นสีเลยสีเลย เด้งหก
ยุกยุกยุก
ยุกในหกโอ้ยเด้งหกเลยเอง
ถ้าอยู่กับเต้นอยู่ที่
อันนี้มันรู้เลย
ดวง
เพลงเธอสิกากิโนด
พี่โน่ไข่โน่มา ยุ่ม โน่เร็ว
เพลงเธอสิเบียด
ข้าว
ถูกปวงไว้ ให้เจียว
ธรรมดา กินข้าว โลกกลามมากลาม
จะจำจะพิว
นั่งนั่งนี่ กินข้าว
มิกะจะทามันซอยจู
เลย
มิกะชิมว่าไม่ค่อยเปรี้ยวเลยก็เลยใส่ ไอ้มดแดง
แกง แกงอมพาย
มดแดง
กินผักเยอะๆกินผักเยอะๆ
อมพายอมพาย ซอยซอยដាក់អ៊ំซอยដាក់អ៊ំទៅซอยដាក់ក្លង
ใส่เอ๊ะดูกล้องกัน กินเยอะๆเออเก่ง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 
เก่งๆนะ
กินผักด้วย
ไว้ตัวเล็กละค่ะ
กินผักด้วย อ่ำโอ้เก่งจังเลยกินผักด้วยโอ้เก่งเก่งเก่ง เอ็นได้รู้สึกใบเคย เมน
ยังซาวยังทางโต ต้องจอมเมียนเหรอ
ตัวเองน้ำเลี้ยง
ตัวเอง
แม่เจ้าอ่ะ
อันจ้องไป
เป็นปันเช้าอ่ะ
อันจ้องมันคือเคยโฉบเอาให้เคยเงยหนอ โอ้สมุนไป
ใส่เมียนทาง เลยนะ ฮีเนี่ยหนึ่งเทียนหกฮี
เจ็บเป้
เดี๋ยวถูกเองมันเช้าเอ้ยวิ่ง
บอก
เวลาต้องมู่เลย
อืม
เฮ้ยยายทำไม เดี๋ยวก่อนนะ เออ
นี่อุดกันจริงเหรอร้าน
มาอันอยู่ตะวัดตะกิติ อร่อยจังเลย อ่ำโอ้กิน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 
อันนี้อร่อย
อร่อย เอากิน
ก่อนถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่เอาให้เกรงใจ
เกรงใจวะ
แล้วดึกๆมากินอีก
ยังยั่วยังยั่วอันนมออยเตอร์ เลยนะ ของชาน้ำตอนปรึก
ค่ะ
นี่คือกระบาล
ชื่อบายแต่เพื่อนสปอนเซอร์จะเดินปี
เมงจุ่มออยเพอสปอน
เอ้เอาตาแห้งนะ
เดี๋ยวที่เขานะ
ยี่มันใหญ่
ที่ยังไงอ่ะ
กินนี่กินนี่
นี่ยายแต่เอเลย
ใส่ผักก็ต
เออเก่ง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 
จะพาไปเที่ยวทะเล วันที่21
20 21
21โจโรงเรียน
20
เต้า21นะปรึบารถเต
เผ็ดไหม
ตอนน้องเงียเด็ก
แบบกี่โหไปโหเนื้อช่วยดิ้นจอยมูอันมัน
อะไร
นี่รถนาหมูรถโกนโยมไปแค่ไอ้ที่มันตรุโควิดเหตุ
ตรูสไอ้มอละใบเคเหรอมันตรูส
เฮ้ยกี่แกปรับอัน มาเจ็บจะมาพุ่งค่ะ ไอ้ไรปะเกะน้องช่วยดิเตอร์ตัว แกบ้านหมูเนี่ยเทียนแต่ yes ไม่ฟังยมเนอ
พอแล้ว
โควิดค่ะ